เอาได้
แม่นอ่าเขามาขอบใจเด้อบาลาเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อคำจิตอย่าได้คำใครอย่ามี
เออ โดยโดยโดย
นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แกมีถูกโทษอย่าไปม่านพันให้เบียอายุมันควันยืนเด้อไปทางใดให้มีช่วยเหือไปทางนู้นช่วยเงินช่วยกรรมเด้อเงินกีบให้เป็นไทยเงินไทยให้เต็มโลลาเงินโลลาให้เต็มถงเด้
โดยสาธุสาธุ อันนั้น
อ
สิปากครับ เจ้าไปกั้นไว้ในลูกเจ้าตีสี่สิบปาก
จักสิเอาเงินมาฟังมา
บอกกั้นแล้วปล่อยโลกแล้ว
บ่พอ
โอ้ยคอยก็มันบ่ถึกเฮาเฮาบ่ให้ต่อแม่นแล้ว
ใส่เสื้อให้ลูก เปลี่ยนเสื้ออีกบ่เนี่ย
มันเด้กับอะไรเขาขึ้นมาพี่
โด
อ่า
อ๋อก็นาง
เปลี่ยนแล้วเหรอนี่สักเลย
บ่ได้อีก
อ่ะก็ได้คันเฮาเอาซื่อๆเอาก็ได้
แต่สีเดียวกันละว่าจะไปชุดละว่า
ยามเจ็บ ยามเจ็บยามเป็นนั่นแหละ
โด
โอนชุดมัน
คันเจ็บเป็นแล้วเฮาก็คิดนั่นคิดนี่ก็
เออ
คือ
ถึก
คือซีแมนเด้
แม่
จดเหรอเขา
โอ้
ให้น้องดูเป็นเพลง
คันว่าคือบ่เป็นนี่เออ
มันฮ้อนมาจัก
อยู่ใส่กับ
เนาะ แต่มันอบเด้
ก็บ่ได้ผิดอยู่ใส่ก็บ่ได้ผิดคันเจ็บเป็น
มันอบมันเอา
กอดอันเดียวแล้วซบคอแล้ว
นี่ อยู่ใส่ก็ผิดเฮาก็คิดว่าโอ้
ล้มอยู่เลย
ย้อนเฮาอยู่นะหันบ่จังน่ะย้อนเฮาจกหันบ่ย้อนเฮาจกนี่บ่นั้นเขาว่ามาให้ความ
เฮ้ย
นั่นน่ะ
คนโบราณว่า
ยังมีโบราณอีก
เฮาก็เว้าตามเขาหั้นแหละ
ลองสุดใส่สุดใหม่ให้เลยพี่น้อง
เฮาก็บ่ฮู้คือกันเฮาเว้าตามเขา
นี่ พอดีเลยวันเพ็งเอ้ยบุญมีหมั่วแล้วพอก็ดี
อาซื้อมาทั้งเอื้อยทั้งน้องบ่นี่นะ
แมนเอื้อยเอื้อยสุดหนึ่ง
แต่เรามันคืออะไรแต่งกันแล้วเด้อ
น้องสองสุด
อืม
เออแล้วเขาก็ ไปถามเขาอันน่ะน้องน้องไผก่อน
เดี๋ยวไม่เจอ
เขาไปเอาแล้วก็เอาอาจารย์
สบายดีดูนางบุญเพ็ง
ไปสู่
สบาย
สบายดี
มาให้บอก
ดีป้าลุงเร็วๆ
ป่ะลูก
ว้าทุดีใจขนาดบาลาเอ้ยอ้าวเขามาขอบใจแล้วบาลาเด้อ
ใส่ใส่ใส่เบิ้งใส่ให้เบิ้งหนะบ่าวลาวซื้อมาให้เองได้นี่เงินบ่าวลาวได้
แม่นอ่าเขามาขอบใจเด้อบาลาเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อคำจิตอย่าได้คำใครอย่ามี
เออ โดยโดยโดย
นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แกมีถูกโทษอย่าไปม่านพันให้เบียอายุมันควันยืนเด้อไปทางใดให้มีช่วยเหือไปทางนู้นช่วยเงินช่วยกรรมเด้อเงินกีบให้เป็นไทยเงินไทยให้เต็มโลลาเงินโลลาให้เต็มถงเด้อมันยืนมันยืนเด้อ
โดยสาธุสาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวก็สิมาแบ่งเจ้าไส้อีดอกมันเต็มทงอีหลีกันนี่
พอดีเป็นตะแพงเลยสุดบ่
หึ
พอดีงาม
พอดีงาม
บอกจะถึงมาเอง
อยู่ได้ด้วย
แต่หน่อยวันเพ็งอยากได้นั่นแหละฮะน่ะน่ะน่ะ
เป็นแบบแจก
นั่นบ่มีสุดสำเจ้ามีแต่เด็กน้อย
นี่อยากได้คงงองไว้ปะ
มันบ่มีมีแต่สุดเด็กน้อยมีแต่สำน้องเจ้าสำเจ้าบ่มีสำเจ้ามีแต่แบบนี้
ก็สิอยากได้คือน้องอีบ่
อยากได้คือน้อง
อยากได้แล้วน้องบุญเพ็งนะบ่ได้
เจ้าเขาก็ซื้อให้นี่นะชุดหนึ่ง
นี่นี่แกออกมา
เนี่ยไม่ให้บ่าวเล่าดูบ่ได้ยินเสียงเจ้านะอยากได้ยินเสียงนางลอยนี่นะเดี๋ยวนี้ค่อยมานอนแล้วว่าซั่นเอ อยู่แนวใดอันนี้ข่อยบ่อยากอยู่เลยได้ข่อยอยากได้เฮือนว่าซั่นนี่แล้วเฮือนเจ้านางลอย
จะอยู่แบบนี้แหละ
เพิ่นมากันกระเป๋าลูกเพิ่นเอ้ยกระเป๋าน้องเพิ่น
ไป มักเสื้อมี
นักบ่บุญเพลง
เสือ
กระเป๋า
มักเสือเพิ่นมีกระเป๋าเพิ่นเลย
เอ อ
อยากได้คือน้อง
อยากได้แล้วอีกอันนี้
เอ้
มันเอาของน้องชายแล้วมือมันเลย
ใส่บ่ได้เด้ผู้ที่ขาดโลดโตเจ้ากับโตน้องเจ้านะ
ไม่ใส่เสื้อน้องเด้อนางบุญเพ็งเด้อ
ใส่บ่ได้
เด้อเจ้าใหญ่เลยเด้อ
ได้ยินว่าน้องบุญเพลง
โดยว่าสิ
โน่ไปอืม
เพราะว่ามันน้อยเด้เสื้อน้องฮะของเอื้อยแห่งงามกว่าน้องแล้ว
ก็ง่ายอยู่
เสื้อเอื้อยแห่งงามแล้วอุ้ยมีรูปคนอีกเห็นบ่น่ะเสื้อเอื้อยฮะมีรูปการ์ตูนอีก
เจ้าหญิง
อืม
นี่กระตุนดีน้องไปเรียกได้ของเอื้อยดิ
เขามานอนสองคืนแล้วว่าซั่นแม่นบ่นางลอย
โด
บ่าวลาวบอกให้ท้าให้ท้าก็บ่ท้า
โด
ปานนี้เว้าว่าสิหามื้อหายามก่อน
บัด บัดมือเฮามาเฮ็ดตูบเพราะว่าใหญ่มาเลยบ่บ่แล้วว่าหามือก่อนว่ะ
อืม
เฮ้ย
เอาแน่นอนบ่ได้ได้อเพิ่นนี่
อ่าสงสัยบ่ว่าแบบเมียมาเห็นเลยอยากมานอนเลยหั้นนะมาเห็นตู้ผัวเฮ็ดนะ
พอฝน
สะอยากมา
พอฝนตกแล้วก็บ่อยากหาแล้วเนาะบาดนี้
ที่จริงน่ะนางลอยน่ะอยากมานอนอยู่แล้ว แบบอยากมาย้ายอยากย้ายมาอยู่พี่หั้นนะว่าแต่มีบ่อนอยู่แล้วอยากย้ายมาอยู่พี่พอมาอยู่เจอมรสุมมือแรก
ใหญ่มา
ใจออกเลย
ใจถอด
อืม
ถอดใจ
ที่อยู่จังไดว่าซั่นเปียกเบิดเลยสาดนี่ก็เปียกเลยเด้นี่
ฝนเด้มันแดดแล้วไปเอาออกไปตาก
มันแต่แล้วเอาไปตากนี่น้ำนี่ก็สุบเสร็จเอาเด้อนี่สาดนี่น้ำหงอยู่ฮะมาอยู่พี่ไกลแล้วบ่ได้ไปหาเอื้อยมิ้วเลยเนาะนางอันบุญเพ็งหรือสิไปคือเก่าบ่
นี่แหละก็สิมานี่นี่นี่ก็สิใกล้ๆนี่แหละ
บ่บ่ได้ไปไปเฮ็ดนี้
เล็กน้อยหลายๆ
ย่างไปคือเก่าบ่
ย่างไปคือเก่า
หัวห้านค้าเด้ขนมอยู่พุ่นเนาะบุญเพ็งระวังเขาจับขึ้นรถเด้อจะย่างไปนำบนทางกันบ่ให้แม่ไปนำต้องมีผู้ใหญ่ไปนำเด้ออย่าปล่อยให้ลูกไปเด้อ
เด้อ
นางลอย
จับไปแล้วแล้ว
เออจะเบิ่งลูกจะเด้อ
ไปตรงเขาอยู่โวดงเพลง
บ่เลยดอกกูจิบัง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 
เสียลูกนอนบ่
บ่
อืม
นอนแล้วโอ้นะไว้บอลนั่นเอาเน็บขึ้นที่เน็บขึ้นบ่ได้บ่
ยันแต่อีนี่แล้วหัวชนไว้
หานะเอาเน็บขึ้นมาอีกใช่ไหมนะ
โดน
นานหายเลยจังจะนะอุ้ย
คือ
ลุงให้อยากกินนมบ่
ฉันก็นั่น
วี
ลูกอยากกินนมบ่
ลูกอยากกินนมบ่
โอ้เจ้านะนั่นขึ้นเอาเน็บขึ้นค่ะเวลาบอนนอนนะมันจังบ่เกะกะ
เขามาอยู่นี่เขาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในไสเนาะยังหาบ่อนเขาดังไฟ เดี๋ยวนี้
มันมีหนังชีหนังไผ่นะ
ฮะ ดังในพื้นที่บ่
ก็คอยถึงบอกให้กระเทิบออกไปมันก็สิมีหมองดังพื้นดัง
คอยไป พุ่น
ฮะ
ไฟ
ไปอยู่หวนพุ่น
กินอยู่พุ่นแล้วก็มา
ปีฟินว่ามันมีมันชีหนึ่งขาวนะ มันเปียกหมด
ไปไปเฮ็ดนั่นน่ะมันก็เมื่อยแล้วเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาก็
เออ
สิไปกินข้าวอยู่พุ่นจะมานอนอยู่นี่มันก็เมื่อยแล้ว
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ เมื่อยแล้ว
ไปเฮ็ดกินอยู่พุ่นเราต้องฮุบมาเบิดเลยมีหยังก็
ไปชักอะไรหมดขึ้นไปกินข้าวเราแล้ว
อ้าวกิ่งแล้วหมอกิ่งไปได้บ่ไกลมาวะ
มันหมดแดงไฟขึ้นอีกบ่
มันแดงอย่างนี้ยัดแต่ชักกะสีนี่นะปาดนิดหน่อยนะบ่เป็นจังดอก
อ้าว
คอยมาหมู่เช้านี่เที่ยวไปเที่ยวมาลำบากเลย
เที่ยวไปใส่
เที่ยวไปเอาเข้า
เอาเข่าว
โดย
เมื่อหนึ่งเข่าว
โดย
เมื่อหนึ่งเข่าวให้อยู่ให้กิน
ไม่ได้ลูก ไม่ได้ลูกแน่นอนแน่นอนแล้วกิ้งแล้วเห็นน่ะบ่มี
โดย
ให้อยู่ให้กินแล้วฮุบมาพี่
พูดมาพี่เฮ็ดกินอยู่เร็วเลย
เด้แดนออกแล้วบัดมีเฮาบ่นะ
บ่
กิน
ปูปะเซงฮะปูปะเซงฮะอยู่ตรงนี้อ๋อเกาเฉียดสุด
ลูกเราก็ให้
ไปอะ เอาเอา
นี่เนี่ยเอาผมไปอดอสำนักเรียนนายเลยโอ้ย
บ่สะอยู่บ่หัวนะ
มาให้ชะมาสิชะให้มาให้ชะ
น่า มันจะพอแล้วจังหวีบ่อยากได้เลยฮะ ผมมันเหนียว
ผมก็บ่ได้ล้างจักเทื่อ
ไม่ได้ล้างแล้วมาให้เลนมาให้บ่ได้อาบน้ำ
มาพอน้ำ
โดย
เอาเอา
เช็ดไหนยัง
อืมเขากินข้าวเที่ยงได้นี่
กินแล้ว
กินกันยังอะนะ
กินกบ
กินกบ
โดย
ใช้กบนะ
หมดเลยดิ
ไผไปหากบ
ผัว
ละลายอยู่บ่
ได้พอกิน
อ๋อ
พอได้กิน
ว่าเป็นหยัง
พอได้กิน
โดย
แสดงว่าฝนตกไปเยืองแล้วก็ได้
ได้ได้คน
ใครโยไปเยืองกับเยืองบ่ไกลเนาะมันทงไห้ทงหน้าสิจะแถวนี่
เที่ยวนี้กัน
เออเขามีเห็นนั่นตะกร้านี่เทิงแล้วบ่
อ้าวตะกะยังก็ค่อยเป็นคนซื้อมาให้
แม่นบ่
ป้าโถ
แต่ลืมคือกันเด้อเฮ้ยมัน
นั่นดิ
ปลูกไปแช่งห้องเหรอ
มันซื้อมาหลายเทื่อโพดเนาะจักอิหยังเป็นหยังนี่
ปลูกไปแช่งกับเพิ่งข้างนั้นตามอะ
ที่คอยซื้ออันนี้เด้เขาซื้อเงินเขาซื้อมาเองอันนี้ซื้อตะกร้ากับมีดมาให้
เขาน่ะไปปลูกไปแช่งปลูกไปแช่ง
หมอนี่ลืม
มาดูกันมาดูกันสิก็สิถ่ายเอามาดูกล้องค่อยนะก็สิ
เสียงก็บ่ได้แสก
อะ
ถ่ายหมอกับปกให้ FC เบิ่งนี่ถ้าบ่ว่าทิ่มไปแนวนี้อันนี้ฮะ
ไม่ได้
บ่อนตำมันแจ่วตำอิหยังมักพริกเจ้าอยู่พี่บ่บ่มีบ่อนไว้บ่นางร้อยอันนี้
ผมพิมพ์มันเอาไว้
เออก็เลยทิ่มไปแนวนี้
ผมเรื่องเลย
อืม
บ่มีบ่ได้
ตายบ่มีบ่อนไว้ซั่นพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วหัว
บ่ได้ฮู้
เป็นนัวเจ้ากับเพื่อเจ้าเป็นเปียกทุกคนนะบ่นะเพื่อมันมี
จากว่านะกับพวก อันนี้เขาลดอยู่กันไปตามมีตามเกิดอีหลีนี่นะนี่ขกกับสาก
เก็บตามเกิด จะเอ้ยมีแต่มีแต่เกิดเนี่ยเก็บตามเกิด
เกิดอะไร
เขาจะว่าคนบ่ได้ห่ำได้เฮียนรถสมองเขาบ่ไปพี่น้องเอ้ยสมองเขาบ่ไปเขาคิดหยังแบบ
คิดบ่ได้
คิดบ่ได้ คิดบ่เป็นสร้างสรรค์บ่ได้เนาะ
นอน
ไว้น้องนางลอยนี่ คือกันเบิด
ถ้าเราบ่กั้นห้องเนี่ยมันก็สิกว้างอยู่
แม่นกว้างแล้วก็คือเฮาเว้าหั้นแหละนี่เราซื้อผ้านี่เขามาให้เราก็เรามาเฮ็ดปกแบบนี้เลยเห็นบ่
ไปกัดแบบนี้มันก็ซ้ำ
เราบอกที่แรกเราเฮ็ดกระเทิบออกมานี่เอาใหม่เฮ็ดคูลักนี่ลักหนึ่งอยู่หาก็ลักหนึ่ง
ค่อยคิดว่าเมื่อวานเมื่อวานมันสิกระเถิบไป
อืม
เมื่อวานนี่นะเพราะว่า
เฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเฮ็ดมุงออกมาในนี้นะพี่น้องเอ้ยมุงออกมาในนี้
ตั้งไว้แล้วบ่เห็นกระเถิบมาเด้อ อ่าบอกผัวเจ้าหั่นแหละ
เนาะเอาไม้กาด
คอยบอกว่ามื้อมื้ออื่นบ่ได้มาเด้อ
เอาผ้าตั้งตัวนี้ปกทั้งเทิงแล้วก็มัดไว้
กระเถิบออกมามาจังบ่สะอาดเวลาฝนตก
โอ้ย บ่มีสาดบ่มีเปียกบัดนี้
แล้วก็เฮ็ดออกมาเนี่ย
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะผลงานมันก็จะออกแบบนั้นแหละเนาะ
บ่น่ะ
เดี๋ยวสิพาเพิ่นเฮ็ดอยู่ ไม่ต่อขอกตาก็แจ้ง FC เด้อเฮาก็สิซื้อมาเพิ่มเติมอีกเนาะเงินอยู่ในกระเป๋านี่แหละ
ได้ตะกี้เห็นตรงอยู่
เนาะก็สิจกซื้อมาเพิ่มเติม
แล้วผมพูดมอง
มาใส่มา
ถูกกำลังลอย
อ่าปรับปรุงให้เขาหั่นนะ
ตู้ไปแล้วจะปวดเหตุแต่บอกชูงหนึ่งไปนั่ง
แต่ว่าเสาตัวนี้มันก็ยังอยากน้อยอยู่ครับ
มาแล้วก็คุดลงใหม่
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็บ่เป็นหยังก็สิซื้อไม้มาตอกสิอีกนี่แปะมาใส่ออกสองแผ่นใส่ออกมา
ดำไหนเอ้ยพูดเลยหรอ
ใส่ออกมาสิต่อออกมายาวบ่ได้ได้เพราะว่ามันอยู่ในแดนแหละเด้ลักแดนนี่นี่ลักแดนมันสิมานี่
คือเนี่ยเหย เออใครเสียใหม่
ลักแดนมันสิออกมาฮอดเท่านี้นี่ ก็ได้เสาเฮือนเพิ่นก็ได้นอนแช่น้ำอยู่ฮะอืม แต่อันนี้เป็นน้องพี่น้องเอ้ย <laughs> เสาเฮือน นอนแส่น้ำสองสี่หกแปดเก้าเสา แต่มันหักสองเสาเพิ่นน่ะเพิ่นบอกมื้อนั้นแก่มาแล้วมันหักเพราะว่ามันดอกมันผุเลยเด้เนาะมันก็เลยหัก ต้นจิกนี่ก็สิได้ตัดลงได้พี่น้องเอ้ยสองต้นนี่เนาะอันนี้ก็ฝากผู้รักผู้ใหญ่เนาะผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากผู้รักผู้ใหญ่ซอยพิจารณาซอยครอบครัวนางลอยนี่เด้อเรื่องเฮือนเรื่องซ่านนี่แหละเนาะก็คือเงินสมทบเฮ็ดเฮือนนางลอยตอนนี้ก็อยู่นำเฮานี่แหละ แต่ว่ามันก็ยังบ่เพียงพอหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้เพียงพอมีเงินอยู่หกล้านตอนนี้นะ <coughs> หกล้านปลายเนาะ
หัวเจ้าว่ายังครับ
หกล้านห้าหกล้านหกประมาณนั้นแหละเนาะ
เออ คนเดียวกันอะไร
หกล้านห้าแสนก็สิถ้าไล่เป็นเงินบาทก็สิประมาณนั้นหมื่นบาทนี่แหละเงินนำเฮานะตอนนี้เนาะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมานะ
ยังต้องบุญเพลง
เงินหนึ่งหมื่นบาทนะมันสิเฮ็ดพี่สั่งได้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อไม้ซื้อเครื่องเฮือนก็ยังบ่พอ
กินนมบ่ลูก
ไอ้เราบุญเพลงมาเลยเมื่อนั้นคอยคอยติดแดงก็เลย
เปิดเห็นผักไปบัด
เมื่อนั้นติดแดงก็เลยไม่ได้ได้ไปสั่ง
เจ้าบ่บอกข่อย
มากันสามคนมานี่ก็ได้
เจ้าไรข่อยสีนั่นเด้อเจ้าปิดเด้อสิ
นี่คือว่าอะไรนะแม่ของไอ้ต้น
ฉัน
เราพิงแล้ว
ฉันละเจ้าหันไปก่อนแน่ข่อยทาย่างพอดี
ใส่ฮะสู้นิ้วดู สู้สู้สู้นิ้ว
นี่นี่นี่
อืมอืม
โอเค
เออ ต้องบอกต้องบอก
เอาไหม อืมนางลอยว่าสู้สู้ว่าซั่น
เอาไหมไหม
สู้สู้แล้วสู้จนนั้น
บุญเพ่ง บุญเพ่ง
ทางอะไรนะ
รอฮอดนั้นได้เฮือนใหม่พุ่นแหล้ว
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาพี่
เรียวกองหันเรียวกองหัน
เดี๋ยวมาหาข่อยเห็ด เห็ดนั่งร้อย
นี่ได้ได้น่ะ
เออ โอเคแดดออกแล้วบัดนะ
แดดออกอีกแค่นี้นี่ฝนตก
ใครแน่บ่
แค่นี้พ่อ
ฝนตกมีพวกเปียกหมด
ฝนตกกับแดดแถวตัวไหน
แดดนะลูก
เอาแดดเนาะ
แดดเนาะ
โล
เวลาฝนตกแล้วมันเป็นอะไร
มันเปียกเออคุณโอ้โห
มันเปียก มันลำบากพี่น้องเลยเพราะว่าเฮือนซานยังบ่มีมันก็สิลำบากแหน่จักหน่อย
อุ้ยมัน เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
วันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ยังบ่มี
บ่มีสิเฮ็ดได้เที่ยวไปเที่ยวมา
กองเราไปไปเรื่อยๆ
ลำบาก
เที่ยวไปเที่ยวมา หาคนคือ
คือความหมายนะ เขายังคนของเขามาบ่เบิด เขาน่ะไปกินอยู่พุ่น
ตอนนี้ตอนแรง ตอนแรงไปนึ่งข้าวอีก
สิเฮ็ดหยังอะน่ะบุญเพ็ง
สิขึ้น
สิขึ้นหันบ่เบิ่ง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 อย่าพาว
ปานนั้นปานนั้นขึ้นกว่านี้แห้งนักเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ขนาดฉันนี่ยังขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลาสิเอาขึ้นสิเอาเสื้อผ้าซะบ่หรือสิขึ้น
สิขึ้นบ่
อืมเฮ็ดหยังเอาหยังอะน่ะโอ้ยไปกินต้มถั่วดิน
พี่น้องเอ้ย
อืม
ฝนตกกับแบบนี้
ไปกินต้มหมักถั่วดิน
อันนั้นคนที่ใส่ผมว่าเราไอ้ผู้เป็นอยู่เราบอกว่ามันอยู่ยากเนาะ
อยากนอนแล้วอะนะบุญมีฮะ
No.
สิรับแล้ว
กินนมแล้วมันก็สิรับเลยเด็กน้อย
สิเอาในใดได้เด็ดออกเลย ลงมือเลยบ่เอานำมา
เออก็สิลงมือเลยแหล้วรอเพิ่นบ่มีเวียกกันลงมือเราตัดไม้มาเลยแหล้ว
แล้วมาแล้วแหละ
มาเฮ็ดดีๆได้อแต่ว่าบ่ได้ได้แต่เฮ็ดเดี๋ยวนี้
บ่สิเฮ็ดหลังคาให้ก่อน
จะบอกผัวจะ จะบอกผัวเจ้าเฮ้ยเฮ็ดบ่ดีได้สิเฮ็ดบ่ดีได้สิบ่ผ่านได้สิ
สิเฮ็ดหลังคาให้ก่อน อ่าสบายดี
สบายดี FC ทุกคนเด้
โดยโดย
อ
บ่าวนงพาเลาะ
โดยมื้อนี้มา มาแต่เช้าเลยบ่อ้าย
บ่เฮาก็มาฮอดหวังฝนตกนี่แหละ เป็นจั่งใดบ่ได้มาเบิ่งน้ำเพิ่นบ่เพิ่นเฮ็ดอันนี้ฝนตกมาแล้วว่าเปียกเบิดเลยอยู่ก็บ่ได้ตรงใดนี่นะมันเปียกเบิดเลยพ้นสะอาดจักเฮ็ดแนวใดแต่ว่าสิเฮ็ดใหม่นี่สิให้เราไปตัดไม้มาแล้วก็ตัดลักมาเลย
มา
ดึงผ้านี่ไว้ทางเทิง
ให้เราไปแต่ตัดลักตัดหยังไว้ถาบ่แล้วเราไปซื้อใหม่บ่นั่นนั่นบ่
ซื้อแป้นนี่บ่
เออซื้อแป้นเลย
มันสาดเข้าทางหน้าเลยบ่
แม่นผลมาทางหน้าพอดีเลย
อืม
มันมาต้อนรับอัน
เพิ่นก็คิดว่ามันสิมาแต่ทางข้างกับทางหลัง
อุ้ย
อย่าไปคิด เห็นแต่
เราเราแนะนำเพิ่นอยู่เพิ่นน่ะบ่เป็นหยังปิดเอาแหละเพิ่นน่ะ
เออ
เราก็เลยอ้าวบ่เป็นหยังซะ
มันบ่ได้
แม่นจั่งซี้แหล้วเนาะสาดมา
คันเห็ด คันเห็ดคือเล่าเว้านะเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าก็ขาดหมุนซื่อๆ
ปลดเข้าปลดออกเนาะ
สังกะสีสิปาด
นี่ได้นี่นี่มันก็ขาดนี่ก็ขาดน้ำเลยได้นี่
สังกะสีบาดเด้ปลดออกปลดเข้าอยู่
แม่นดีที่สุดก็มุงเลยนั่นแหละมุงถาวรเลยโลดว่ามันเพิ่นสิได้ใส่เรือนใหม่เนาะบักใส่บักดนบ่ได้
จัก แม่น
เพื่อสิได้เรือนหลังใหญ่
เพื่อสิได้เฮือนใหม่หลังหลังใหญ่ก็ใช้เวลาเนี่ยได้นั่งร้อยเอ้ยเจ้าใจเย็นๆเด้อคือ
ตัวนี้เดี๋ยวต้องถาวรแล้วแหละ
เจ้าบ่ได้ได้ปุ๊บปั๊บ
แม่นเฮาเฮ็ดให้มันมันดีไปแน่นะตัวเด็กให้มันดีแน่ให้มันใช้ได้ดนแน่หรือบางทีเจ้าได้เฮือนใหม่แล้วก็ตัวนี้ก็ปาไว้นี่เลย
มาเห็นเฮือนครัว
เฮ็ดเฮ็ดเฮือนครัวบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้า
No.
แม่นบ่บ่าวลาวเว้า
ไม่
เออเฮาก็บ่ต้องมาตอกมันตัวนี้ก็ปาไว้นี่เลย
ว่านี่ว่าสิไปนำอ้ายว่าแหละตำรวจก็หลาย
ตำรวจในไส
เหมาะแถวบัดในบ้านเขาเจ้า
เป็นหยัง
เขาเจ้ามาเลาะ
เลาะหาหยังอะน่ะ
เลาะหารถรถบ่มีทะเบียน
เออ
หรือว่ามีหนังสือ
รถบ่มี
รถจักรรถหยังก็เอาเบิดเลย
หาแต่รถจักร
โอ้ก็กวาดล้างรถจักรเลยบ่
แม่นจักมันเป็นเป้าของเขานะในบ้าน เขาก็เลยมา
เฉพาะอยู่แถวนั้นก็ตำรวจอันทหารตำรวจ
เอารถบ่มีหนังสือมันก็หลายแล้วคันว่านี่น่ะ
โอ๊ยบ่อยากเว้าเรื่องนี้
ไปเขตหาให้ชีวิตหยัง
อื้อ
เขตเฮาก็หลายอยู่
เขตหาให้ผู้บ้าน
มันก็มีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอยู่แหละรถ
คันอยาก คันอยากนั่งจับก็นั่งอยู่เมืองชลก็สิได้เป็นพันคันนะ
แม่น
สิมาซุ่มแต่บ้านเราอยู่
สิประมาณนี้แหละเนาะ
เว้าก็คือโจมตีภาครัฐบ่แม่นแหล้ว
แม่น อ่ารับแล้วบ่สะบ่น่ะรับแล้วติ
อยากนอน
เออ
อืม
เอาผ้าปกผ้าปกท้องลูกแหน่มันตกใจอะน่ะกลัวแห้งๆน่ะ
คนชาติเขามันก็บ่เหลือนะ
คือได้เสื้องามแท้ บุญแพง
สามีก็ยัง
ซื้อเสือมาให้ใหม่
แล้วแหล้วแต่ว่า
เออหมดนะใช่ปะ
ซื้อเสือมาฝาก
เราว่าขึ้นบ่ได้
หมดแดงนะใช่ปะ
บ่ให้เมียขึ้น
โอ้หมดแดงหลายเด้อนี่
ห้องไปห้องมัน เลย
หมดอยู่เทิงพี่
ใช่ใช่ปะจะโพ่นี่แหละพี่น้อง
ฝนตก ฝนตกไปนี่มันใช้แป้งมันก็เปียกมันไหลเข้าพุ่นแล้ว
แม่นแม่น
เออถ้าว่าเอาออกมาอีกมันก็คืออยู่
ตามนั่นแหละสิได้จบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เนาะว่าจังไดก็สิให้ผัวเพิ่นไปหาตัดไม้ตัดตอกหั้นแหละพี่น้องไอ้พ้นก็หยุดเลย อดทนเด้อนางลอยเด้อใจเย็นเด้อน้องหล่า
โดย
ป้าโทสากขะเบือกับอันโขกนี่นะนางลอย จะคือบอกกลัวว่าอยู่เทิง
ใช่
โอ้หลาย
บ่มีบอลไว้นั่ง
นี่กลัวไว้นี่นี่บางอันก็ได้
อืมรับแม่ลูกน้อยก็ได้อะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาคน
ที่ใดก็ขอบคุญขอบคุณ FC เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นางร้อยเนี่ยเด้อเนาะอะสู้ๆนางร้อยอะสบายดีก่อน
สบายดีป่ะลูก
สบายดีสบายดี
สบายดี
เออ
โดยโดย
สบายดีป่ะลุงเห็นปะ
สูงบ่ต้องเหรอ
ชูและเช็ดได้